น้ำแสนน่ากลัวนี่นะว้าวมีแม่น้ำด้วยว่ายน้ำกันเถอะจังไปเลยนักบอกมน เฮ้ยอย่านึ่งขอชันดยวยนะฉันหน้อยเราช่วยเองอ้ามันเพิ่งมีสารน้ำช่วยด้วยไม่นะเราทำยังไงดีเราช่วยด้วยช่วยด้วยหรอมีเหตุเกิดขึ้น นายพาลเบิดาเพื่อนของผมถูกสัตว์น้ำจับตัวไปช่วยพวกเขาด้วยสัตว์น้ำเหรอเจี๊ยบน้อยไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเดี๋ยวเราช่วยเองปาไปยองมีวิธีเสมอสปาร์สปีดบัสเฮ้ยเฮ้ยเยจ้เรืยัรอช่วยเพื่อนผมด้วยช้างน้อย รรกน้อยรักตตายน้อยอืมเราควรไปทางไหนดีนะอะดูนั่นสิอะไรนะว้าอ ว้าวปีสัน้์น้ำจริงฉันไม่ใช่ปีศาจน้ำฉันคือเพนกวินฉันติดอยู่ในตะข่ายน้คุณเพนกวินเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะคุณพราฉันตกปลายอยู่บนฝั่งและเจอรองเท้าเหมน็มนๆที่ทําให้ฉันเป็นลมขอบคุณที่ช่วยฉันนี่ไงรองเทา้า นี่รองเท้าแรดน้อยนี่ทางนี้โชคดี

ฉันจะลงไปดูเฮ้ยโอ๋ออ๋อวิสายน้ำเป็นเพียงแค่พืชน,น้ำเองเนี่ฟเฟลก็อยังชั่วยต้องว่นะฉันต้องรีบไปแล้วลาดไถ่แล้วหนีเร็วไอ้ด<ฆ>นย่ากำลังมาโก้ เรวโอเคหยอมันตามเราบางเไม okay. ่นะเรืยองเพิงแล้วเรือก็รั่วด้วยอะ ดยังมีอาหารเหลืออยู่อีกไหมแน่นอนนี่เป็นขนมที่ฉันชอบที่สุดเลย ขนมแสนล้ำค่าของฉันดีมากโดบี้ไปจากที่นี่กันเถอะดีจังทุกคนปลดนอดภัยน่ากลัวมากเลยเราจะไม่ไว่ายน้ำก่อนได้รับอนุญาตอีกอช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบาริโด เด็กๆเ,เธอไม่ควรว่ายน้ําโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตว่ายน้ําในที่ที่ปลอดภัยและมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยจะดีกว่านะเพราะอาจจะมีพืชน,น้ําอันตรายตะวันแมลงที่น่ากลัวและปลานในแม่น้ําอีกอย่างเธออาจจะตกลงไปในน้ําหากไม่ระวังและหากเธอเห็นใครตกน้ําตามหาผู้ใหญ่และขอให้ช่วยโปรดจำให้ขึ้นใจละ่ะ